Listen, listen, yo, yo. When I get to busting bars and rocking mics, dropping hearts, I drop the hype. I'm feeling superhuman when the beats are rocking.
ร้านรับทำอินโทร สองดี ถึง สามดี ในราคา ห้าสิบถึงสองร้อย ทรู สามารถสั่งซื้อได้ที่เพจล่างคลิปครับ สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับผมมอเตอร์แคเกมี่วันนี้ผมก็จะมาทำอะไรก็ไม่รู้มาดูกันดีครับ <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงครับ วันนี้เราก็จะมาสอนใช้วิธีการทำโปรเทคบ้านนะครับ แบบป้องกันไม่ให้เกรียนเข้าบ้านนะโอเคมาดูวิธีการทำกันเลย โอเค เดี๋ยวไปที่ test ก่อนครับ ไปที่ test ก่อน ไหนวะ อยู่ไหน นี่ครับ สมมติผมจะเอาตรงนี้ใช่ไหมครับ วิธีการพิมพ์ง่ายๆก็คือ อย่างแรกครับ area post หนึ่งต้องลงปลั๊กอินก่อนนะ แล้วก็วางบล็อกตรงที่เราจะวาง วางตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วมันบล็อกจะหายแล้วมันจะขึ้นว่า position หนึ่ง one set นะครับ แล้วก็ไปหาอีกที่หนึ่งที่เราจะทำ ก็พิมพ์ว่า area post สอง แล้วก็วางบล็อกครับ ทำแบบนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับ ให้เราพิมพ์ว่า area create แล้วก็ตั้งชื่อตามใจชอบ
เอาเรียที่เป็นเอ
แล้วก็จะแล้วก็คนที่ไม่มี โอ พี หรือว่าคนที่ไม่มี โอ พี ก็จะไม่สามารถทำลายได้นะครับ เดี๋ยวลองให้คนจักมาลองทำดูนะครับ จากจาก
ครับ
มันไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนชื่อดิ เปลี่ยนชื่อเป็นชื่ออื่นอะแล้วลองมาวางของดู เดี๋ยวขอให้รอแป๊บนึงครับ ให้คนจักไปเปลี่ยนชื่อลองดูก่อน
โอ้โหไอถ้าถ้าคนที่มันปีนทุบบ้านเราทุบได้ไหม คนที่ทุบไม่ได้นะ
เพราะว่าเราเป็นเจ้าของไง
อ๋ออ๋ออ๋อ
โอเค รอแป๊บนึงครับ คุณจักเข้ามาแล้วบอกด้วย
มาแล้วครับ อ้าบินไม่ได้ครับ จริงอ่ะ
แซดมาหาอีครับแป๊บนึง จักอยู่ไหนอ่ะ
ใส่
คุณจักอยู่ไหน
ผมอยู่นี่ทุบอะไรไม่ได้เลยครับ
ไหนอะคุณจักอยู่ไหน
นี่ผมอยู่นี่อยู่หลังคน
เห็น อ้าว คนวาร์ปได้อะ แล้วนี่มันเป็นอะไรวะเนี่ย
เป็นคนครับ
แป๊บนึงครับ
ยา
คุณจักรอยู่ไหน
แล้วครับ อยู่หลังคุณเนี่ย
แป๊บนึงครับมาหาแอด
แรงข้างอยากชื่ออะไรวะ
มิน เอ ซี ที
Z A Z A X O มาแล้ว
เห็นไหม คุณจักรไม่อยู่อ่ะโอเคงั้นก็ไม่ต้องทดลองครับใครอยากรู้ก็ไปทำเองนะครับโอเคงั้นก็สำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมครับ
มาทำเราแพ้